อยู่นานๆไปก็เริ่มจะมืดพวกเราก็เลยพักกันที่เกาะนี้เลยเพราะว่ายังมีของให้ฟาร์มเหลืออยู่พอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราก็ตามหาของเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรากะจะขยายเรือเนี่ยให้ใหญ่ยิ่งขึ้นเราจะได้ทำชั้นวางของเอาไว้บนเรือได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องดื่มน้ำกินอาหารก่อนก่อนจะออกไปหาของเพราะไม่งั้นจะเกิดการตาลายคล้ายจะเป็นลม และแน่นอนว่าการหาของตอนเช้ามืดนี่มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าใต้ท้องทะเลเนี่ยมันมืดมากแล้วเราก็รอนานมากก็ไม่ได้ด้วยเพราะเราไม่ได้พาน้ำดื่มมาแต่ก็ยังโชคดีที่เราก็เจออาหารกระป๋องบ้าง เพราะงั้นก็เลยอยู่บนเกาะนี้ได้อีก 2-3 วัน อ๋อมึงอยู่ฝั่งนู้นของกูมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ แต่ว่าของกูไอเนี่ยเจอ กล่องอาหารน่ะ3 กล่องไอเนี่ยกินแทนดื่มน้ำได้เลย น้ำมันเพิ่มตั้ง4 หลอด วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนื่องจากฝนตกและพายุเข้ามาพวกเราก็เลยได้จัดเก็บของที่เราฟาร์มกันมาแล้วก็ฟาร์มไม้มาบ้างบนเกาะนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการสร้างบ้านบนเกาะหลักของเรานั่นเองหรือไม่ก็สร้างเรือเพิ่มนะ ระหว่างนี้ก็เราฟาร์มไม้กลับไปครับที่บ้านอะยับยับเลยพอตกกลางคืนพวกเราจึงได้มาต่อเรือเพิ่มกันซึ่งคิดไงก็ไม่รู้เหมือนกันที่ว่าต้องมาต่อตอนกลางคืนเนี่ย งั้นเดี๋ยวกูต่อเลยแล้วกันนะไอเนี่ยแพ
ได้
ปึ๊บ
เอาไม้มาให้มันมีไม้ไหมไม้ไหนวะ
ไม้แบบเป็นแท่งก็ได้ลวกๆไม้เป็นแท่งกูตัดมาเยอะเดี๋ยวนะรออีกข้างอยู่นี่
กระถางอะกระถางกระถางอะถังใส่ไปไง
ถังแบกขึ้นเรือไปเรืออาจจะโครงเครงบ้างแต่ก็น่าจะวางได้
ถ้ามาถังทำแพได้ปะแล้วเอาไป reuse
ทำแพได้แต่ว่า ไม่รู้ reuse ได้เปล่าดิกูจำไม่ได้
ลองทำดูเลยอ่ะ reuse ได้ไม่ได้ก็ลองเลยอ่ะ
อ๋อได้เนี่ยมันทุบได้ก็ ทุบได้
โอเคงั้นเอา ถังไปทำเป็นแพ ให้คุ้ม
ถังอ่ะเราจะเอาไปที่บ้านเอาไปทำเป็นที่ปิ้งย่างส่วนล้อเอามาทำเป็นไอ้นี่แหละถูกแล้ว แล้วก็ ถังเอามาติดเดี๋ยวติดไว้ตรงกลางอีกอันหนึ่งเพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยมันไม่มีถังที่ว่าต้องเอาไปใช้ในการปิ้งย่างแล้วเราก็เลยต้องขนจากเกาะนี้เนี่ยกลับไปบ้านด้วยพวกเราก็เลยเอาถังเนี่ยมาติดไว้ที่เรือก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปแยกที่เกาะบ้านตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดจะขนขึ้นเรือไปเนี่ยเดี๋ยวเรือมันจมและการที่ผมต้องเอามาติดเอาไว้ที่เรือชั่วคราวเนี่ยโอ้มันช่างดูเหมือนประหลัดขิกเลยจริงๆทำไมต้องติดตรงกลางไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แปะปูปะเรียบร้อยโอ้ยเสร็จแล้วก็แพเรา ส่วนไอ้ถังนี่เราพาเอากลับไปบ้านเอาไปทำเป็น
อ๋อโอเค
<laughs> เอาไปทำเป็นที่ปิ้งๆย่างๆเดี๋ยวค่อยไปโละไปแยกชิ้นส่วน ไว้ที่บ้านไปโก้ขนกล่องขึ้นบ้านเดี๋ยวนอนก่อนก็ได้ ฟาร์มตั้งหลายวันที่นี่ ที่ลำบากกว่าการฟาร์มก็คือการขนของกลับนี่แหละเพราะว่าจำนวนกล่องนี่มีเยอะมากแต่โชคดีหน่อยตรงที่เรามีกัน2คนก็เลยต้องช่วยๆกันขนไปได้นะแน่นอนว่าเราก็ขนเสบียงกลับไปด้วยไม่ว่าจะเนื้อฉลามหรือว่าเนื้อปูยักษ์ ไปเก็บกล่องกลับบ้าน ปึ๊บ เอาโก้กูทอดสมอเรือมึงหมุนหน่อยดิ นั่นแหละมึงวางไว้กล่องแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือก็หมุน หมุนเรือหมุนเรือลงไปในน้ำหมุนไป
เรือ
ทางด้านนู้นน่ะหมุนไป นั่นแหละ <laughs> นี่คือการ เปลี่ยนทิศทางเรือแบบอัตโนมือ โอ้ยโก้โก้ไอ้โก้ เชี่ยเดี๋ยวกูหมุนเองก็ได้
โอเคขึ้นมาเลย
ไม่เซียนพอน้องพี่เป็นช่างเรือมาก่อนเลยนักติดเกาะเลเวล50บ้านเราเกาะไหนแล้ววะ
เอ้าเกาะเมื่อกี้หล่นเหรอ
เอ้าโก้
ทำหล่นไปอันหนึ่งออกไป
ชิปหายแล้ว <laughs> ลงไปหา
ที่แม่งลึกด้วย
โอ้ เช็ดแมสแล้วกล่องอะไรวะที่ว่ามึงทำหล่นไปอะ มันมี
ไม่รู้อ่ะที่ถืออยู่อ่ะ
คือถ้าเป็นกล่องที่มีน้ำมันนี่ชิบหายนะโก้นะชิบหายหนักมากด้วยเพราะกูเจอแค่2ถัง
มันมีเรือด้วยหนึ่งที่ไว้
ตรงไหนอะ
ที่อยู่ตรงนี้
อ้าว what
เรือใช่ปะ มีเรือด้วยเรือจริง
อ๋อไอ้ตรงนั้นค้นไปแล้ว
อ๋อคมแล้ว
ค้นไปแล้วค้นไปแล้ว แล้วกล่องที่มึงทำหล่น โอ้
มารับหน่อย
เฮ้ยกูไปรับเหรอกูว่ายตามมึงอยู่เนี่ยโก้ ไม่นะ กล่องอะไรอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้าน
อะไรไป
มึงทำกล่องอะไรหล่นไปอะ โอลีเชต ทอดสมอเรือก่อน ขึ้น
เดี๋ยว save ใหม่
โหลดเซฟใหม่อ่ะ ไม่โก้มันไม่เรียวมันไม่เรียวไรฟ์
ไม่เรียว
มันไม่เรียวฮะ
อะไรวะตรงนั้น
ที่เป็นใหญ่ๆน่ะเหรอ
ใช่ใช่
วานไงโก้กูบอกแล้ว
อ๋อทำไมแล้วทำไมเราไม่ไอสัตว์ไอไม้ ตามมา
<laughs> ไม่โก้ปล่อยมันไป
วานยังไงล่ะ
ดูดิมันมีหอกปักอยู่ด้วยนั่นแหละไอตัวที่มึงปักเอาไว้ เจี๊ยไว้ ออกไป ออกไปนี่ นี่เนี่ยตี กูตีขวาน
ไม่ตายเลยเหรอ
ไม่มันดำน้ำหนีเฉยๆทุกกับขวานทีแบบโอ้กูไปก็ได้มันแบบมนุษย์หยาบเคยอ่ะไปก็ได้เกาะนี้ใช่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ยกู
อ๋อ ตกใจ
จำไม่ค่อยได้แฮะ ใช่แหละ
ใช่แหละมั้ง
ใช่แหละแล้วก็มาลุ้นกันโก้ว่ากล่องที่มึงทำหล่นไปคือกล่องอะไรถ้าเกิดเป็นกล่องที่มีน้ำมันเราจะโหลดใหม่ นะเราจะโหลด save ใหม่โดยทันทีแต่ว่าถ้าเป็นกล่องไม้อะก็โอเคอยู่กล่องเครื่องยนต์ก็โอเคอยู่ กล่องอะไรก็
กล่องน้ำมันที่มึงวะ
ที่มึงมีกล่องน้ำมันไหม
น้ำมันอยู่นี่
โอ้ โอเค ถังก็อยู่ แล้วกล่องอะไรวะ ที่มันทำร่วงลงไปเนี่ย
น่าจะสมุนไพรกูมั้ง
เออใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่มัน
ก็กินอะไร ไม่อะไรไม่มีอะไรไม่เป็นไร
เป็นกล่องที่เป็นสมุนไพรกูเห็นอยู่เพราะว่าไอ้นี้มันไม่มีสมุนไพร
สมุนไพรแก้พิษอะไร
ก็ยังโอเคอยู่นะ
แก้พิษสองต้น
ก็ยังไม่เป็นไรมันปลูกได้กูมันปลูกได้ โอ้ยยังดีอยู่ยังดีอยู่ ดีนะ เกือบทำชิบหายแล้วก็ก่อนออกจากเกาะนี้เนี่ยเพื่อนก็ได้ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับซึ่งใช่ฮะมันแห้งตายแล้วเพราะออกจากบ้านนานเกิน ตาย กลับมาบ้านทั้งทีเราก็ฟาร์มกันชุดใหญ่เลยเพราะว่าของมันก็เกิดใหม่บ้างเป็นประปรายอย่างเช่นต้นเชือกเนี่ยก็ฟาร์มไว้บ้างแล้วก็ผมก็ว่าจะทำที่กรองน้ำเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเราอยู่กัน2คนที่กรองน้ำอันเดียวเนี่ยใช้กันไม่พอแต่ โอ้ แล้วเดี๋ยวนะ มึงบอกว่ามึงทำกล่องหินหล่นลงไปใช่ไหมในน้ำอ่ะ
ใช่
แล้ว ที่กรองน้ำมันต้องใช้หินก็
<laughs>
อยากจะร้องไห้
กูเก็บมาไม่เป็นไรแต่หาไม่ได้
โอเคเนาะ
หาไม่ได้วะมันไม่มีให้เก็บแล้วดิ
มันหาไม่ได้บนเกาะเนี่ยมันหมดแล้วก็ใช่แล้วกล่องที่เพื่อนทำร่วงลงไปเนี่ยนอกจากจะมีสมุนไพรแล้วเนี่ยมันยังมีก้อนหินที่เราฟาร์มมาทั้งหมดบนอีกเกาะหนึ่งด้วยนะครับผมนี่อยากจะลองเช็ดแมงกันเลยทีเดียว ปัญหาเก่าก็ยังไม่เคลียร์มีปัญหาใหม่มาอีก อะไรดังปีดปีดปีด กูจะตายอ่ะเนี่ย
กูมั้งกูจะตายไป
เลือดเหลือเท่าไหร่
เออ ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวแล้วทำไมมัน
ครึ่งหนึ่งของหลอดเดียวครึ่งหนึ่งของหลอดเดียว
ครึ่งหนึ่งของหลอดเดียว โอ้ของมึงนี่เองนางปีดปีดปีดอยู่มันเตือนว่ามึงกำลังจะล่อแร่แล้วกูกำลังจะไปสวรรค์แล้ว แล้วมึงต้องกินเนื้อเนี่ยกินเลยมึงเอาไปเลยกินน้ำกับหลอดอาหารอะเยอะๆเลยจะได้เพิ่มเลือดขึ้นมา
พอนะ
แล้วมึงก็อย่าไปทะลึ่งปีนต้นไม้อีกนะหรือว่าไปบวกกับบักจอด โอเค
ได้เลย
โอเค
ก็
ปลูกอะไรกู <laughs> จะปลูกอะไรก่อนเนี่ยที่มึงทำไปเนี่ย
อันนั้นมันฝรั่งแล้วก็อีกอันนึงก็ไอ้ผลที่เป็นนะ
อ๋อ ต้องตัดต้นไม้นี้ทิ้ง
หมายถึง
ไม่ก็ขึ้นไปด้านบน
ของนี้ดีกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงนี้ นั่นแหละวางไว้เป็นบล็อกนั่นแหละ
โอเค
แล้วก็ต้องรดน้ำ คุณรับผิดชอบไหวเหรอฮะ น้ำเรามีอยู่อันเดียวเนี่ย ฮะคุณ
รอฝนตกเอา
รอฝนตกมึงดูต้นข้างๆไว้เป็นตัวอย่างมันบอกกูรอจนแห้ง ตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมมันอยากจะทำการเพาะปลูกนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยเพราะว่าผมก็อยากจะปลูกหัวมันเอาไว้เยอะๆเพื่อที่เราจะได้เอาหัวมันเนี่ยไปต้มเพื่อแปลงเป็นน้ำมันแล้วก็เอาไปใส่ในเรือเครื่องยนต์แต่ประเด็นปัญหาก็คือเรามีน้ำไม่พอสำหรับการเอามาทำการเกษตรนะสิและเราก็ไม่สามารถใช้น้ำทะเลเพื่อเอามาลดน้ำเพาะปลูกได้ด้วยนะครับมันต้องใช้น้ำจืดเท่านั้นใช่ครับที่กรองน้ำเรามีอยู่แค่อันเดียวแค่คนจะดื่ม2คนนี่ก็โคตรจะฝืนกันดื่มแล้วแทบจะเลียกระติกกันเพราะฉะนั้นโครงการปลูกนี่เราเลยต้องพักเอาไว้ก่อน แล้วก็โละถังไอเนี่ย นี่ไงโก้ได้ถังคืนมาแค่2ว่ะ จาก3มาได้คืนมาครึ่งหนึ่ง กับเชือก
สรุปเข็มทิศมันจะเป็นไหมเกมนี้
<laughs> ไม่จำเป็น ในวันนี้นะครับเรามีเป้าหมายที่จะออกไปหาของที่เกาะอื่นอีกนะครับซึ่งผมคิดว่าจะไปหาหินมาเพิ่มเพื่อเอามาทำเป็นที่กรองน้ำนี่แหละ ขึ้นมา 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 เมื่อกี้กูหยุด
เดี๋ยวว่าลืมพาไม้ไป
ไม้อะไรอะ
เอาไว้แบบ <laughs> ซัดฉลาม
<laughs> ไม่เป็นไร
อุ้ยไป
อู้กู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  เอาหยุดแล้ว
ไป
กูหยุดแล้ว ขึ้นมาก็ ทำไมล่วงบ่อยอย่างเลยคุณเป็นไรอาการอย่างนี้เฮ้ยทำไมเรือคลุงเลยอ๋อ ขึ้นซะแรงเชียว เฮ้ยพุงเดินเองด้วยเกาะด้านหน้านี่แหละ น่าจะทรัพยากรเยอะอู้มาแล้ว
เราเคยมาแล้วอ่ะ
ไม่เกาะนี้ยังไม่เคย
แน่ใจ
แน่ ถามใครโก้รู้เปล่าเนี่ยคนความจำดีที่สุดสำหรับการเล่นเกมเนี่ยรู้ไหมว่าการจดจำเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเกมนี้
เปล่าอ่ะ ไอหัวค้อนอีกแล้วไว้
เร็วมันขึ้นมางาบเราบนเรือไม่ได้โก้มันไม่มีตีนปล่อยมันไป
มาละข้างหลังเลย
อยากบวกเหรอ เชิญไปเลยเอาไหมเอาขวานไล่ตีมันโก้ขวานไล่ตีมันนั่นแหละเห็นไหมมึงระวังตีเรือนะเฮ้ยมี2ตัวโก้ มันมี2ตัว ไหวเหรอ <laughs> โอ้ยจะไหวเหรอ ไอ้แจ๊ ด้วยความที่เราคิดที่จะไปแค่ฟาร์มของบนเกาะนะครับพวกเราก็เลยไม่ได้พาอาวุธอะไรกันมาเลยก็เลยได้แต่ฝากคำด่ากับพวกมันไปนะครับว่า fuck you man นี่ไงไหมเกาะนี้โก้มันมีเรือลำใหญ่ลำนั้นอ่ะเรายังไม่เคยเห็นเรายังไม่เคยแวะมาเข้าใจไหม
โอ้วะ
ลำใหญ่เนี่ยไม่เคย
ก็ไปเกาะข้างหน้าอีก
ฉันไม่เคยและจงฟังเอาไว้กล่องนายไม่ควรจะวางเอาไว้บนเรือ
ไม่กูมันบั๊กไง
นะ อ๋อ
ตอนออกเรือระว่างแล้วมันบั๊ก
มันไม่ได้บั๊กคือเรือมันเล่นอยู่แต่ว่ามันเหมือนกับว่ากล่องมันลอยอยู่แล้วแบบว่ามันไม่ได้หยุดตามเรือ <laughs> มันเหมือนเรือไปแต่กล่องยังอยู่ที่เดิมมันก็เลยลอยกลางอากาศแล้วก็ลงน้ำ แวะค้น เอาเลย
มาเครื่องยนต์
เจออาหารป่องแฮะ
แก๊ส เอ้ยถังน้ำมันว่ะ
ดีเก็บไว้เก็บไว้
แต่ไม่มีน้ำมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มันไม่มีอยู่แล้วก็เราต้องไปทำเอาเองน้ำมันเนี่ย
ข้างบนไม่ได้ขึ้นยัง
ข้างบนฟาร์มแล้ว
ไ
ก็มีหมูป่าด้วยกับปูอีกแล้ว
แอโร่ก็ยิงไม่เข้านะกูยิงแล้วแม่งแตก
อาหารป่องเยอะเว้ยนี่ไงโก้ตรงเนี้ยมีก้อนหินให้ฟาร์มได้เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบ เรืองแสงขอบๆอะว่าเราสามารถทุบหินนี้ได้ เฮ้ยงูเชี่ยเกือบอีกแล้ว เกือบอีกแล้ว โอ้ มีสองตัวโก้เรียบร้อย
double ตัว
เรียบร้อย
ตายแล้ว
แกงเพื่อนไว้ซะเยอะว่าโดนงูกัดได้ยังไงเรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีนโดนเองซะเลย แถมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกำลังหายาแก้พิษดันมาเจอหมูขวิดอีก <laughs> เฮ้ยหมูโก้หมูขวิดกู อะไรวะเนี่ย ทุกโอ้เจี๊ย สรรพสัตว์ โกระวังโกระวังไอหมูนี่มันร้าย โอ้ เราจะได้ยาไหมเนี่ยฆ่ามันเลยโก้ฆ่ามัน กูหายาแก้พิษก่อนเอ้ยเจอแล้ว สองใบเลยเผื่อไว้เผื่อมึงด้วยอันหนึ่ง
โดนเชี่ยอะไรด้วยนะไฟสั้น
อ้าว
โดนพิษด้วย
เรียบร้อย
วอต
นี่ไงถึงได้เก็บมาเผื่อไว้ อยากจะแชร์ความช้ำในหัวใจเพื่อนก็โดนพิษด้วยนะครับถือว่าโดนพิษแบบไม่เดียวดายอาโก้นี่ใบหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอคาบเชือกก่อน นี่อ่ะ เอาไป <laughs> แบ่งกันคนละใบ
อ๋ออ๋อมึงมีอยู่
มีอยู่อ้าว
โอเค
โอเค ตุ่มหายแล้ว โอ้ มันช่างเป็นเวลาที่เหมาะเจาะจริงๆเลยที่เราโดนพิษปุ๊บแล้วก็เจอยาปั๊บและการคาบยาก็ไม่ยากอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเราก็เวล3กันแล้วนะครับ พอตกเย็นเมฆหมอกก็หายไปพวกเราจึงได้ทำการฟาร์มของเพิ่มเติมอีกแต่ว่าการจะฟาร์มของบนเกาะนี้ได้อย่างสบายใจเราก็ต้องทำการเคลียร์สัตว์ร้ายบนเกาะนี้ก่อนนั่นก็คือต้องฆ่าหมูป่าแล้วก็ปูยักษ์ก่อนด้วยและเพื่อนผมกำลังทำภารกิจนั้นส่วนตัวผมนั้นนะครับเป็นผู้มีประสบการณ์มานานในการติดเกาะผมก็เลยเป็นกองเชียร์ที่ดีให้กับเพื่อนอยู่ข้างๆก็พอเอามาเลยโก้เอามัน ไอ้ไม่โดน อีกทีโก้เสยตูดมันเลย เต็มตูดมันวิ่งแล้วโก้
เออเต็มถูก
มันวิ่งมาแล้ว
มาดิ
มันมาแล้วโก้เอาเลยเอาหัวมันเล็งหัวสวยๆ เอาอีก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 
เหนียวเหนียว
มันหนีเนี่ยมันบอกกูเจ็บตั้งหลักก่อนอีกทีนึงอีกทีก็น่าจะตาย4ดอกเนี่ย4ดอกน่าจะตาย มันไปแล้วก็ เก็บพอขึ้นนั่นแหละ กูระวังแถวๆเนี่ยงูชุม พยายามเดินแถวๆขอบทรายอ่ะอย่าไปเดินในหญ้าก่อน
เออ
อย่าไปเดินในหญ้านะขอบทะเลทรายเอ้ยขอบไอ้เนี่ย ริมหาดมีปูด้วยปูยักษ์มันมาอีกแล้ว โอ้ยกูยังไม่คาบหอกเลย แล้วผมก็คิดว่าการจะทำให้เราค้นเกาะได้อย่างรวดเร็วนั้นก็ต้องช่วยเพื่อนในการปราบมันด้วยนะใช่กูเพิ่งคิดได้ ผมก็เลยได้ทำการคราฟหอกรัวๆนะครับแล้วก็ไปลงสนามเพียงแค่4วินาทีเท่านั้นหูมันตายหมดเลยเหรอพี่เอาหอกจิ้มมันดีกว่าโก้อุ้ยเฮ้ยกูตาย
ไหม ไอหมูป่าเวทโอ้ไอ้กอด
หมูป่ามันมาควิดกู กู อย่าตายนะ <laughs> ยังไม่ได้ save ผู้เล่นหนึ่งออกสนามไป หมูป่าควิดโหดโคตรเลยใช้ผ้า bandage ต้องครับผ้า bandage มาชุบอ่ะ
มีผ้า
มีผ้าอยู่ตรงนู้น
เชือกไอสัตว์เอ้ย
โก้โอ้ย
มีผ้าอยู่แถวเชือก
โอ้ยมันเตะกูโก้มันตามมาแล้วโก้วิ่งไป วิ่งไป <laughs> วิ่งไป อย่าตายโก้เรายังไม่ได้ save โอ้ยมันดุอย่างวะ โก้ เอ้ยตายแล้วด้วยว่ะเหลือแต่ปูแล้ว
สัตว์ อะไรวะเลือดสาม เดี๋ยวกูหาอันนั้นแบบ อันนั้นไป
ไม่เป็นไรรอได้รอได้โก้
2 hours later.
เธอจะกลับมาช่วยฉันหรือเปล่า ฟื้นแล้วเย้ ถอยก่อนเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เพิ่มมาเป็น4หลอดโอเค โอ้กูดเลย ไม่รู้สึกปูตีโหดจังแฮะเมื่อกี้เลือดเหลือเยอะอยู่นะ นี่แน่
หมูป่าเวเฮีย
หมูป่ามันมาแจมเหรอ
ใช่หมูป่ามาแจมเมื่อกี้มาชนหลังเลยอยู่ที่มึงมาจากไหน
อ๋ อเหรอ
มันแอบอยู่ในซ่องนั้นอ่ะแล้วมาชนมึงตาย
<laughs> ไม่รู้ตัวเลยอยู่ๆแบบวูบ อ๋อนี่โดนลุมสกรรมเหรอเนี่ย ปลาหอกไปพังหมดแล้ว
ไปหาก่อนหาที่เซฟก่อน
เนาะ ตัดไอ้นี่ก่อนตัดต้นไม้ทำที่ save ก่อน ใครเห็นก็ว่าตายก็ไม่ตายอีกแล้วนะครับแม่บุญช่วยเพื่อนบอกป่าบุญไม่ได้ช่วยกลัวช่วย ซึ่งผมคิดว่าการที่เราจะฆ่าพวกนี้ได้เนี่ยเราจะมีความเสี่ยงเพราะงั้นผมเลยคิดเราควรจะทำเต็นท์เพื่อนอน save ก่อนละกัน
ตั้มตะแกจัดเลยไป
อะไรอะปูเหรอ
นี่
ก็บอกแล้วว่าปูมันอยู่ตรงนั้น เนี่ยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวฟักโคตรจะสแกนะ
<laughs>
มันเกม horror อะ เฮีย Stranded Deep มันไม่ใช่เกม survival ไว้
มันเป็นเกม horror นี่นายเพิ่งรู้งั้นเหรอแค่ลงไปในน้ำแล้วเจอฉลามก็หลอนแล้วแหละ บนบกก็หลอนด้วยแถม
เชื่อแบบกูนึกว่าเป็นหินไปไปมาโอ้
<laughs>
โหแล้วมันเสือกตีไม่เข้าเลยนะถ้าตีเข้ากูไม่ระแวงแค่อะไรตัวเฮียเนี้ย
โหดไอเนี่ย ตีโหดเหมือนโกรธใครมาไม่รู้และก่อนจะนอนเนี่ยผมก็ได้ทำการ craft pickaxe แล้วก็ไปฟาร์มหินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวลืมก็เนื่องจากแค่วันนี้วันเดียวเนี่ยเราก็เจออะไรมาเยอะเลยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะลืมเป้าหมายไปเพราะงั้นก็เลยต้องฟาร์มไว้ก่อนเลยแล้วกันและหลังจากนี้เราก็ได้ฟาร์มของได้อย่างสบายใจได้แล้วนะครับหมดอุปสรรคบนบกไปแล้วอะแต่ยังเหลือในน้ำอยู่นะ สบายใจครึ่งหนึ่งบนเรือนี้ยังไม่ได้ค้นหรือเปล่า
เรื่องไหน เรื่องนี้ไม่คนดีมันจะมีแล้วมีฟองน้ำตรงที่เราเกิดด้วยตรงนั้นไม่คนที่
เมื่อกี้
มีปูปะปูให้ปะ โอ้ฉลามเหรอ
ไหนปู ฉลามเมื่อกี้มันเป็นคลีบกูเห็น แล้วไงเหมือนกูกลัวไอเวน ตรงนี้มีล้อด้วยก็เอาไปประกอบเรือ เจอตะเกียง โอ้ไอเชี่ยโก้ฉลามหัวค้อน
ไหน
ข้างล่างข้างล่าง ฉลามหัวค้อน
ไปยัง
ฮะ
ไปยัง
มันไปไปมามาอยู่เนี่ย
มีถังน้ำมันสองถังมีไม้เครื่องยนต์น้ำหนัง
ชิบหายแล้ว เย้ย <laughs> เจอแล้วกู ข้างหน้าเนี่ย วันไรละ
ไหน
โอ้ ไหนเหรอมึงลงมาดิข้างล่างเนี่ยมีแน่นอนเจอแน่นอน ข้างล่างในห้องนั่นแหละกูค้นไปแล้ว
หมดแล้วปะ
โอ้ยโดนเด็กอ้าว กูอยู่บนฝั่งแล้วมาเลยโก้มาเลยเดี๋ยวกู cover กูมีหอกเดี๋ยวปาให้ เดี๋ยวปาให้เดี๋ยวปาให้ I'm cover ลี
ไหนวะ
ไม่รู้แถวๆนั้นแหละ เออปาไปเลยโก้ เสื้อ ไม่โดน เสื้อ โอ้ โดนประมาณ2ดอก ปาไป5นี่เนี่ย งอ เนี่ยนี่คือประโยชน์ของ flare โก้ จุดไฟวันฝนตก ได้หรือวะ
ได้
ได้เหรอวะ
เกมสมจริงไป
โอเค
มันก็รู้อยู่
กูก็ว่างั้นแหละ
<laughs>
ฝนหยุดตกแล้ว ฟาร์มไม้ไปเยอะเลยโก้ใช้เยอะแน่นอนไม้เนี่ย การมาที่เกาะนี้เนี่ยนอกจากการฟาร์มหินแล้วเนี่ยผมก็ฟาร์มไม้ไปจำนวนมากด้วยเพราะว่าผมมีแผนที่จะสร้างบ้านบนเกาะบ้านของตัวเองนะครับเป็นบ้านสำหรับคนติดเกาะโดยเฉพาะและแน่นอนว่าติดเกาะ2คนบ้านก็ต้องเบิ่มๆขึ้นหน่อยนะ ไอ้โก้กูเจอดินเหนียวแล้วนี่ไงไอ้ก้อนเนี่ย
นะ
นี่กูอยู่แป๊บนึงกูขึ้นไปเหนือน้ำแป๊บนี่ไงนี่ ช่วยฟาร์มเลยก็ขุดไป
นี่
เอาไปทำอะไรได้เยอะดินเหนียวเนี่ย ตอนนี้เราก็เวลขึ้นเยอะแล้วด้วย เนี่ยแล้วก็เก็บด้วยไอ้ก้อนๆเนี่ยคล้ายๆก้อนคลี่ กระจายมาเนี่ย ปุ๊อ้าว อุ๊ย เกือบตาย
เลยตกใจ
ดินเหนียวมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะสามารถที่จะเอาไปทำเป็นไหเติมน้ำได้และสามารถเติมได้เป็นจำนวนมากด้วยเหมาะแก่การพกเดินทางไกลๆอ่ะนะ เสร็จแล้วก็เรือดูดิขยายแพ ลำใหญ่ขึ้นแล้วเราก็สามารถเนี่ยวางกล่องเก็บของไว้ได้ประมาณ3 3 6 2 3 9 12 กล่องอ่ะได้ประมาณ12 กล่อง
เดี๋ยว
<laughs>
เย็น
วิญญาณหมูมันดีด
เอาเดี๋ยวดี
ศึกแย่งพื้นที่กันแล้วก็ ไปกลับบ้าน
มึงโล่งแบบว่าเรือมันไม่มีอะไรแบบเขาเรียกว่าไง มีอะไรวางอ่ะต้องมีอะไรตกแต่งเรือได้บ้าง
ได้ก็นี่ไงติดไฟก็ตรงเนี้ยวางกล่อง1 2 3 4เอาละแล้วเราก็ฟาร์มของที่เกาะนี้จนหมดแล้วแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะฮะซึ่งผมก็คิดว่ากลับบ้านไปเนี่ยก็จะทำการสร้างบ้านเลยจะได้มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสักที